สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางสุขภาพการแพทย์การแพทย์แผนไทยสมุนไพรกับหมอพิเชฐทาง YouTube Channel หมอพิเชฐนะครับ อันโรคที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของไข้มาลาเรียลิง <laughs> นะครับเราไปเรียกว่าไข้มาลาเรียลิงเนี่ย จริงๆมันคือไข้มาลาเรียนั่นแหละครับซึ่งไข้มาลาเรียลิงเนี่ยมันก็เกิดจากเชื้อโปรโตซัวหรือพวกสัตว์เซลล์เดียว ที่ชื่อในตระกูลว่า plasmodium แล้วเจ้าเชื้อมาลาเรียเนี่ยชนิดที่ทำให้เกิดโรค มาลาเรียจะมีอยู่ห้าชนิดด้วยกัน มีอยู่ห้าชนิดด้วยกันมาลาเรียลิงหรือที่ชื่อว่า plasmodium knowlesi เนี่ยก็เป็นหนึ่งในห้า นะฮะซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นมากนักดังในช่วง ประมาณ เดือนสองเดือนนี้เจ้ามาลาเรียปกติเนี่ยเราจะรู้จากมาลาเรียอยู่สี่สายพันธุ์ด้วยกันนะครับก็คือมาลาเรียชนิด Plasmodium falciparum เราเรียกว่า พี เอฟ มาลาเรีย ชนิด Plasmodium vivax เราเรียกว่า พี วี มาลาเรียชนิด Plasmodium ovale นะครับเราเรียกว่า พี โอ แล้วก็ Plasmodium malariae เราเรียกว่า พี เอ็ม นะฮะก็มี พี เอฟ พี วี พี โอ แล้วก็ พี เอ็ม แต่ในสี่ชนิดเนี่ย ตัวที่พบบ่อยก็จะมีอยู่สองชนิด สองชนิดก็คือ พี เอฟ Falciparum กับ พี วี Vivax โดยเจ้า พี เอฟ เนี่ย มันถ้าติดเชื้อมากๆแล้วก็รักษาเชื่องช้า ไม่ทันการเนี่ย มันจะเพิ่มจำนวนมากนะฮะแล้วก็จะสามารถที่จะขึ้นสมองที่เราเรียกว่ามาลาเรียขึ้นสมองได้ แต่ข้อดีก็คือเมื่อให้ยารักษาแล้วพวกนี้มันจะกำจัดเชื้อได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็คือหายไปหมด ไม่มีข้างค้างซ่อนอยู่ในร่างกายแต่ถ้าเป็น พี วี เนี่ยนะฮะ มันจะไม่ขึ้นสมองนะไม่ขึ้นสมองอาการจะไม่รุนแรงเหมือนกับฟาซิพละหรือ พี เอฟ แต่ว่าพอให้ยาหรืออะไรรักษาแล้วเนี่ยพวกนี้อาจจะมีเชื้อ ถ้าเราให้ยาในการกำจัดตัวอ่อนของมันไม่ไม่ครอบคลุมพอเนี่ยเชื้อมันอาจจะซ่อนอยู่ในตับแล้วก็วันร้ายคืนร้ายมันก็ออกมาในสู่เม็ดเลือดแล้วเพิ่มจำนวนและทำให้เกิดการป่วยเป็นมาลาเรียซ้ำ ก็ได้อันนี้ก็เป็นเรียกว่าข้อดีและข้อด้อยของเจ้า พี เอฟ และ พี วี ส่วน พี เอ็ม กับ พี โอ เราไม่ค่อยได้เจอนะก็จะเจอเฉพาะบางพื้นที่เท่านั้นทีนี้พอมาเจอ พี เค พี เค ก็คือ Plasmodium knowlesi นะครับซึ่งเป็นไข้มาลาเรียที่ติดต่อจากลิงมาสู่คนก็โดยที่เจ้ายุงก้นปล่อง นะยุงก้นปล่องมันเป็นยุงที่อยู่ในป่านะครับนะยุงก้นปล่องก็ไปกัดลิงที่ป่วยมีเชื้อ พี เค หรือมาลาเรียลิงเนี่ยแหละครับนะแล้วมันก็มีการเพิ่มจำนวนในต่อมน้ำลายยุงแล้วพอยุงนั้นมากัดคนมันก็อาจจะทำให้เชื้อมาลาเรียลิงเนี่ยมันเข้ามาสู่คนแล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บป่วยได้ลิงที่ถือว่าเป็นสัตว์รังโรคของ มาลาเรียลิงเนี่ยก็มักจะเป็นลิงพวกลิงกังลิงวอกลิงเสนลิงแสม นะลิงไอเงี้ยนะครับข้อมูลทางสุขภาพของประเทศเราเนี่ยก็พบว่ามีการเจอไอ้เจ้าพลาสโมเดียมโนไซหรือมาลาเรียลิงครั้งแรกในประเทศเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็โดยเฉลี่ยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเราก็พบอยู่ประมาณสักปีละประมาณสักสิบคน มาตลอดนะครับ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยในปีงบประมาณพูดกันถ้าบอกปีพศมันก็จะเริ่มตั้งแต่มกรา ถึงธันวาแต่พอพูดถึงปีงบประมาณของประเทศไทยเราก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งตุลาคมครึ่งปีงบประมาณก็คือหนึ่งตุลาคมสองห้าหกสี่จนถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมสองห้าหกห้าเนี่ย เราพบว่าไข้มาลาเรียลิงเนี่ยนะครับจากเชื้อ plasmodium knowlesi เนี่ยปีนี้เนี่ยเพิ่มมาแล้วถึงเจ็ดสิบคนนะโดยจังหวัดที่พบผู้ป่วยสูงสุดสามอันดับแรกก็ได้แก่จังหวัดระนองสงขลาตราดก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะน่าวิตกกังวลกับปริมาณที่มันเพิ่มขึ้นก็ตามแต่ก็มีข้อแนะนำว่าถ้าเราได้ไป เจอไปสัมผัสลิงป่าในพื้นที่เนี่ยแล้วกลับออกมา กลับมาแล้วก็เหมือนมีไข้สูงปวดหัวหนาวสั่นโอ้โหเหงื่อออกมากเลยนะอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เออ มันก็เป็นอาจจะเป็นไข้มาลาเรียลิงก็ได้นะให้สงสัยไว้ก่อน นะครับพอสงสัยปุ๊บพอไปโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจหาเชื้อมาลาเรียเชื้อมันจะอยู่ในเม็ดเลือดนะครับก็จะตรวจดูว่ามีเชื้อมาลาเรียนะครับโดยเฉพาะ ประวัติเข้าไปในป่า ก็ประวัติเข้าในป่าเนี่ยก็เป็นประวัติหนึ่งที่จะบอกว่าถ้ากลับมามีไข้สูงหนาวสั่นก็ให้นึกถึงไข้มาลาเรียอยู่แล้ว ถ้าไปสัมผัสลิงมีแถวนั้นมีลิงป่ามีอะไรด้วยก็อาจจะ ไปนึกไปถึงไข้มาลาเรียเป็นไข้มาลาเรียลิงด้วยนะตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะปลอดภัยมากขึ้นทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าเราจะไปเที่ยวป่าหูจะต้องกังวลไม่กล้าไปเที่ยวแล้วคนชอบ adventure ชอบไปเที่ยวอันนี้ก็ ง่ายๆก็สวมเสื้อผ้ามิดชิดทายากันยุงนะครับแล้วกลางคืนเวลานอนก็มีมุ้งครอบไว้ซะป้องกันไม่ให้ยุงก้นป่องกัดซึ่งมันก็จะอยู่ในป่านะครับเราก็จะสามารถที่จะป้องกันได้เบื้องต้นนะครับถ้าเกิดเราโชคร้ายเที่ยวป่า ไปสัมผัสลิงป่าแล้วก็ ไปถูกยุงก้นป่องที่มีเชื้อ plasmodium knowlesi หรือเชื้อไข้มาลาเรียลิงนะครับกัดแล้วมันเข้ามาสู่ในตัวเราจริงๆเนี่ยนะครับพอกลับออกมาปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีระยะฟักตัวอยู่ซึ่งอาจจะบอกได้ยากอาจจะเป็น หนึ่งถึงเจ็ด วันก็ได้นะครับเพราะว่าในแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอาจจะแตกต่างกันไป นะทีนี้คนที่ติดเชื้อไข้มาลาเรียไม่ว่าจะเป็นไข้มาลาเรียชนิดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ พี เอฟ พี วี พี เอ็ม พี โอ แล้วก็ พี เค หรือ โนไซ เนี่ยอาการก็จะไม่ค่อยได้แตกต่างกันนักนะครับอาการก็จะมีไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะปวดตามตัวคลื่นไส้เบื่ออาหารเหงื่อออก หรืออ่อนเพลีย แล้วก็ถ้าไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องก็คือปล่อยไว้อาการแทรกซ้อนรุนแรงก็อาจจะมีผลต่อระบบการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติ เม็ดเลือดแดงแตกทำให้ไตวายทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนเป็นตับอักเสบหรือสมองอักเสบได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาการที่ไม่ได้ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ระหว่างไข้มาลาเรียทั้ง ห้า สายพันธุ์เนี่ยนะก็จะไม่ได้มีอาการที่แตกต่างกัน นะครับก็ถ้าพูดถึงไข้มาลาเรียเนี่ยนะฮะก็ในประเทศไทยนี่ก็ต้องบอกว่าพบมาเป็นร้อยปีแล้ว อย่างที่บอกว่ามัน สี่ ชนิดที่พบมากที่สุด ก็คือ Plasmodium falciparum หรือ พี เอฟ รองลงมาก็จะเป็น Plasmodium vivax นะครับ โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณชายแดนไทยพม่าเนี่ยพบได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็ไทยกัมพูชาเนี่ยพบได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ซึ่งระยะมาลาเรียเนี่ยเข้าสู่ร่างกายคนเราเนี่ยมันก็จะพยายามมีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนอย่างครบวงจรเนี่ยในสายพันธุ์ฟาซิพารัมหรือ พี เอฟ เนี่ยจะใช้เวลาแบ่งตัวใน เลือดในร่างกายเราจนครบวงจรเนี่ยก็ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ขณะที่อีก สาม สายพันธุ์คือ Plasmodium vivax Plasmodium malariae Plasmodium ovale เนี่ยการแบ่งตัวในเลือดก็อาจจะยาวนานขึ้นเป็น สองถึงสาม วันก็คือ สี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้ามาลาเรียอีกับโอวาเล่เนี่ยเขาเรียกว่าในประเทศเราเนี่ยนะครับก็พบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพบไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เจ้า ตัวที่ห้าที่เรากำลังคุยกันถึงแล้วก็กำลังเป็นข่าวอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ห้านะครับนะก็อย่างที่บอกว่ามันทำให้เกิดในลิงแสมบ้างลิงกังบ้างเป็นส่วนใหญ่ที่พบในคนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เจ้า พื้นที่นะครับที่ที่จะพบผู้ป่วยได้นะอาจจะเป็นพวก พื้นที่ที่อยู่ประมาณเป็นพื้นที่ชายแดนต่างๆโดยไอ้เจ้าตัวมาลาเรียลิงเนี่ยก็จะมีอาการสำคัญเหมือนกับมาลาเรียชนิดอื่นอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับนะมีไข้สูงหนาวสั่นตัวร้อนเหงื่อออกนะครับแต่เขาก็พบว่าไอ้เจ้าตัว มาลาเรียลิงเนี่ยมันแบ่งตัวเร็วมันเพิ่มจำนวนเร็วในเลือดเราเขาเรียกว่าแบ่งตัวครบวงจรในเลือดอยู่ใช้เวลาที่แค่หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงในขณะที่ฟาซิฟารัมมันใช้สองวันส่วนตัวอื่นใช้ สองถึงสาม วันมันก็จะแบ่งตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันแบ่งตัวครบวงจรได้เร็วมันก็มีโอกาสที่จะเพิ่มปริมาณเชื้อขึ้นมากขึ้นในร่างกายได้รวดเร็วปริมาณเชื้อที่มากขึ้นเนี่ยคือมันเป็นไอสัตว์เซลล์เดียวก็จริงนะแต่ว่าการที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นมันอาจจะไปอุดตันตามเส้นเลือดฝอยเล็กๆที่ไปเลี้ยงตับไปเลี้ยงไตก็อาจจะส่งผลให้ตับไตขาดเลือดก็เกิดภาวะตับวายไตวายได้แล้วก็อาจจะเกิดภาวะแทรกซ้อน โรคของไข้มาลาเรียลิงก็ไม่ได้ต่างจากการรักษาไข้มาลาเรียอีกสี่ชนิดก็จะมียารักษาไข้มาลาเรียซึ่งสามารถที่จะรักษาให้หายขาดได้แต่ควรจะได้รับการวินิจฉัยที่รวดเร็วและรักษาด้วยความรวดเร็วทันท่วงทีเนี่ยก็จะสามารถที่จะลดภาวะแทรกซ้อนลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตลงได้นะฮะอันนี้ก็อย่างที่ผมได้พูดไปตอนแรกว่าถ้าสงสัยนะไข้สูงหนาวสั่นไปป่านะไปสัมผัสลิงป่าหรือไปเที่ยวในป่าก็เถอะฮะมันก็ต้องนึกถึงไข้มาลาเรียสักสักอย่างหนึ่งนะครับนะฮะอาจจะไม่ใช่มาลาเรียลิงมันก็จะเป็นไข้มาลาเรียคนหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนปกติได้นะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังทีนี้จริงๆแล้วที่บอกว่ามันมีมาเป็นร้อยปีเนี่ยจริงๆมันถ้าพูดถึง ในตำราการแพทย์แผนไทยนะมันก็จะมีเขียนไว้ในคัมภีร์ตักกศิลาคัมภีร์ฉันทศาสตร์เนี่ยก็จะมีการพูดถึงไข้เหนือไข้พิษไข้กาฬ แล้วก็มีคำหนึ่งเขาเรียกว่าไข้จตุดง ไข้จตุดงนี้อาการก็คือไข้มาลาเรียนี่แหละครับจตุแปลว่าสี่ดงแปลว่าป่านั่นหมายความว่าไข้นี้มันจะมีอาการแปรเปลี่ยนไปตาม พื้นที่ที่ป่าที่ไปสัมผัสทั้งสี่ภาคนะครับจตุดงก็คือสี่ภาคจะมีอาการที่แตกต่างกันซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปตามหลักของระบาดวิทยาว่าเชื้อที่แต่ละชนิดไม่ว่าจะเป็น พี เอฟ พี เอ็ม พี วี พี โอ มันอาจจะกระจายแต่ละภาคที่แตกต่างกันในสมัยสมัยก่อนที่การเดินทางซึ่งเดินทางลำบากเนี่ยก็จะเรียกว่าไข้เหนือบ้างนะไข้จตุดงบ้างจริงๆก็คือเป็นไข้จับสั่นหรือไข้มาลาเรียนั่นเองนะครับนั่นใน คัมภีร์ไข้พิษไข้กาฬ ต่างๆหรือคัมภีร์ตักกศิลาเนี่ยก็จะถือว่าตัวที่ไปก่อทำให้เกิดไข้เขาเรียกว่าพิษไข้คือพิษที่ทำให้เกิดไข้นะพิษที่ทำให้เกิดไข้ก็คือเชื้อโรคตัวเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในคัมภีร์ตักกศิลาก็จะพูดถึงเรื่องของการกระทุ้งพิษไข้ก็คือการทำให้พิษนะฮะซึ่งถ้าในยะของปัจจุบันนี้ก็อาจจะหมายถึงเชื้อโรคหรือสารพิษที่เชื้อโรคผลิตขึ้นเช่นพวกท็อกซินต่างๆที่มันเข้าไปแล้วทำให้เกิดปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายแล้วเกิดไข้ขึ้นมานะอันนี้เขาจะเรียกว่าเกิด พิษที่ทำให้เกิดไข้เพราะฉะนั้นก็ต้องกระทุ้งพิษที่ทำให้เกิดไข้ออกซึ่งเมื่อกระทุ้งพิษออกมาปุ๊บไข้มันก็ออกมาด้วยนะครับไข้มันก็ลดลงมาด้วยการกระทุ้งพิษไข้ก็คือการจัดยาเนี่ยเข้าไปและทำให้ พิษหรือเชื้อโรคเนี่ยมันไม่สามารถอยู่ในร่างกายได้อยู่ในเซลล์อยู่ในเนื้อเยื่อได้มันก็จะถูกขับออกมาในเลือดในน้ำเหลืองก็คือถ้าขับออกมาในเลือดมันก็เจอเม็ดเลือดขาวในระบบไหลเวียนในเลือดนะครับ หรือระบบภูมิคุ้มกันต่างๆแต่ถ้ามันขับออกมานอกเซลล์นะแล้วนอกเซลล์มันก็จะมีน้ำเหลืองแทรกซึมเข้าไปซึ่งสภาเอาเม็ดเลือดขาวเข้าไปที่จะกำจัดเชื้อโรคในตามแนวคิดของการแผนปัจจุบันแต่ว่าในทางการแพทย์แผนไทยก็จะอธิบายแค่ว่ามันมีกระบวนการที่จะกระทุ้งพิษไข้ในเรื่องของมาลาเรียลิงนะครับหรือ plasmodium knowlesi หรืออันนี้ก็ไม่อยากให้วิตกกังวลนะฮะแต่อยากให้มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็ให้มีความตระหนักไว้นะครับเมื่อไหร่ยิ่งช่วงนี้หน้าฝนฝนตกชุกนะครับยุงเยอะครับเวลาไปเที่ยวป่าจะเป็นป่าไม่ใหญ่โตอะไรนักไม่ใช่ป่าลึกไม่ใช่ป่าดงดิบอะไรก็เถอะนะเมื่อมีเข้าป่าแล้วออกมานะวันสองวันนะครับแล้วมีอาการหรือไปจนถึงเจ็ดวันแล้วมีไข้สูงหนาวสั่นเนี่ยก็ให้นึกถึงไข้มาลาเรียไว้บ้างซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ไข้มาลาเรียก็ได้มันอาจจะเป็นไข้ไทฟัสเป็นไข้อย่างอื่นก็ได้แต่ อย่างน้อยๆนะครับแพทย์ก็จะได้ทำการตรวจ วินิจฉัยมีการเจาะเลือดเพื่อจะค้นหาเพราะว่าประวัติไปในป่าประวัติสัมผัสลิงป่าอะไรเงี้ยก็จะเป็นประโยชน์ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะให้ประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆทางด้านสุขภาพกับหมอพิเชฐคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ